ทดสอบทดสอบ หลงหางามงอนเครื่องหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจหักจนเมามัวก็อยากถอนตัวคือสิบ่ ทัน ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใดก็สวยลาวันหัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย่านคนเขาด่าว่าเฮามันสัวย่านถือลูกเป็นของผัวเป็นผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายวางอบ่มีข้อใดเป็นสัวทางใจบ่ผิดดอกนา หลงหักเมียเขา ขันเบากะยานคนได้ยิน จำต้องกินกินก่อนความเหงา บัดยามคือโท คิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั้นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิกันอาสาเบิ่งแยงโลกเต้า สวยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกะเสียว เลี้ยงอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคย โอ้โห ขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ อาจจะได้จังว่าจังจ่ากันเนาะ อาชอบ หลงฮัก สุดยอด จำต้องเกินกินก่อนความเหงา บัดยามคือทอ คิดไว้ในใจยามผิดกับผัวอยากเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอก บอกกล้าเสียงยานปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างการดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตาสิขาดนาสาเบิ่งแยงลูกเต้า สวยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างอายกะเสียว เรื่องอดีตอายบอกเคยเว้ายินดีฮับเอาแม้นเจ้าเคย มีผัว ขอบใจผู้สาวเด้อ สดสดจากบาทเด้อ ปาด เอาเงินเอาผู้สาวก่อนเด้อ ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวมื้อนี้ จิมมี่สิทธิพลได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางกทม เทื่อที่หาที่หกแล้วแหละแต่ว่า อยู่ทางอีสานลำซิ่งนี่เอากันเทื่อแรกขอบใจเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ คอยเด้อคอยเด้อสวรรณเขต ผู้สาวดงเห็นเด้อขอบใจ ขอบใจน้องสาวทั้งปากเซ่เด้อ เอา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 ค่อยค่อย จากน้อยจากไทยกันโอ้ยเวทีสูงสูงเนาะ เบิ่งเบิ่งโอ้ยขอบใจเด้อถึงบ่นอ <laughs> อันขอเสียงเมียเขาเด้อ ปัด <laughs> แล้วสุวาทอดว่าได้ผัวเบิดแล้วนะ ขออนุญาตบาดคำเด้อเนี่ยบ่เห็นเด้อเนี่ย ขอบใจผู้สาวทั้งนี้มื่อนี้โอ้ โอ้ยขอบใจเด้อ อย่าพาว่ากันเด้อเอาเงินซะก่อน <laughs> ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเบิ่งเบิ่งขออนุญาตบ้างเด้อ บ่ทั่วบ่ถึงมื้อนี้แน่บ่เห็นผู้ใดก็จะว่ากันเด้อพี่น้อง ขอบใจเป็นพิเศษมื้อนี้ทีมงานผู้สาวจากดงเห็นและก็มื้อนี้ทีมงานนี่ สู้ตายสู้ตายอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ห้ามเมาก่อนทีมงานบาทักมื้อนี้เอาอยู่บ่น้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาผู้เดียวผู้ลังคนสิถามหานักดนตรีขออนุญาตเด้อมื้อนี้ ได้มาผู้เดียวเธอหนาก่อนเสี่ยวมาเบิดทีม อยู่สวรรณเขตโอ้ มุกดาหาร โอ้เซโนโอ้ยมีแต่พี่น้องเล่าเฮาตัวนี้ พี่น้องเล่าทางนี้พี่น้องทางคำมวลอยู่ใส่เนาะ พี่น้องทางเซโนเบิงเบิงเบิงผู้สาวปล่อยอยู่ทางไหน เล่าไทยเฮาภาษาเดียวกันเนาะพี่น้อง บอกบอกบอกบ่ได้หาผู้แปลเด้อเนี่ย ขอบใจเด้อ ปากเซ โอเคสวรรณเขตโอเค เอาละเอาไปฟังผลงานเพลงกันสักก่อนจากนั้นจะทักทายกันต่อเนาะ